เนี่ยมันจะ อุ้ยแฟดเดียว
ได้ปะ
ได้
สวยนั่นแหละเออ
สวย เอ้ยอย่าลืมตีนี่ด้วยนะมันมีสแต็กของคินเน็ตอยู่
เออตีทิ้งกัน
โอ้โหไอ้ไนท์เดินเร็วกว่ากูอีกไอ้เหี้ย นี่กูออกบ้านมาก่อนนะเนี่ยอ๋อไม่มีรองเท้า
ที่ น้ำมัน
อุ๊ย โอ
อ้าวเชี่ยโอ
เฮ้ย
เออ
เอ้า
เอ้า
กดเร็วไป
เอาไม่
เมื่อกี้น่าจะรอดนะ
นึกว่าสู้ได้นะเมื่อกี้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ มันแรงว่ะ
ผมชอบเวลาเอพีจัง
คุ้มอยู่คุ้มอยู่มันเสียแฟต
มีช่วงหนึ่งผมติดเวลาเอพีใช่ไหม
อันติอันติสิงแล้วต้องทำไงต่ออะ
<laughs>
แล้วมันจะเลื่อนเมาส์ได้ มันจะมีตัว ลูกศรอยู่ตรงตัวละครเอ้ยตัวละครที่เราสิงใช่ไหม แล้วถ้าเรากดอีกทีจะเป็นการออกมา
ไหนไหนไหนใส่โล่ให้หน่อยไหน
เราออกช้าออกเร็วมีผลต่อ damage ป่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
แค่แล้วแต่สถานการณ์เฉยๆว่าอยากจะออกช้าออกเร็ว
นี่เดี๋ยวยาโอะมันขายดาบทิ้งแล้วเหรอวะ
แต่ผมเชื่อว่าตานี้พี่น่าจะได้เล่นสายสีฟ้าเอ้ยสีฟ้าเร็วแต่แล้วแต่จะเล่นแรงก็ได้แต่แค่มันจะช้า
ตอนแรกมันมีดาบ
คิดว่าน่าจะต้องแดงอะ ต้องเด้งเลือดสู้อะท้ายเกมอะคุณลองคำนวณดูดิ
ได้ สายแดงก็ได้ออกกอดิกเกอร์
ต้องออกต้องออกอันนี้ เพราะว่าเจอมาจีกับไอ้นั่น
อืมมันแรงมากเลยว่ะ
คือมันเด้งเลือกใส่เราทั้งคู่เลย เน้นหนึ่งใช่ไหม skill อะ
ใช่ครับหนึ่งไปก่อนหนึ่งแล้วก็สอง
เอาได้ปะ
กลับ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 
พี่เดี๋ยวผมมานะ ผม ไปดูปูก่อนผมรู้สึกว่าไม่อยากปล่อยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าคิดเด็ดได้ไม่รู้
<laughs>
ผมหมั่นอีนี่อ่ะอีนี่เวลาเกิดแล้วไม่น่ากลัว
อืมเอา
เอาคินเด็ดโอ้โห
มาแกงปะ
ทำไม
สนใจมาแกงกลางได้นะ
สนใจสนใจ
อ่ากูไม่น่าเข้าไปเลยเฮีย นึกว่าบนอยู่ไม่ได้ดูหาย
เดี๋ยวผมวิ่งไปนี่นะวิ่งไปฉีด
มันแฟดไปแล้วนะ
ไอ้ไนท์ถอยได้ไนท์ สวย
ผมไม่มีอันติอะ ไม่แต่ได้นะเนี่ยเวลมัน
เอาได้นะ
ได้ปะ
ได้ตายตาย
โอ้ยโอ้สัญญาไม่ทัน เนี่ยตายตาย
เล่นครั้งแรกแล้วรู้สึกดีป่ะ
สวย
กูยกคิวนี้ให้ป่าเอ้า
กูเดินมาช่วยกูเดินมาช่วย
<laughs>
<laughs> กูก็เลยแบบเฮ้ยยกคิวนี้ให้ป่าอ่ะอ่ะอ้าว
เออ
ไม่เป็นอย่างนั้น
อยู่ดีภาพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร carry เกิดก็ดีเหมือนกัน
ไม่ได้แต่ล้าไอ้เหี้ย
รู้สึกทำไมเลนกลางมันดูเดือดจังแฮะ
ไหนไหนไปดักป่า
เฮ้ยล่างให้ผมไปแกงนะเดี๋ยวผม ล่างเหรอล่างจะแกงเดียววะสกอร์มัน เฮ้ยป่าหาย ป่าหาย ป่าหาย
โอ้โห
มังกรปะ ได้ปะน่ะ ยื้อไว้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  ยื้อไม่ได้วะ
skill ulti เพิ่งจะมาตอนกูกดไปแล้วไอ้สัส น่าจะได้แหละไอ้เหี้ยมีโคโรนาขนาด เกิด
โดนด้วยเหรอ โอ้โห ไม่มีอันตีอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมเลนเราเดือดจังวะ กูไม่ได้ดึงแล้วมันตึงเอง
<laughs>
ก็
ไอซีเอสผมน้อยมากเลยว่ะไอ้เหี้ยรักคีไม่ได้เลยอยู่กับยาโอะ
สวย
ร่างแดงนี่ easy เลยนะตอนเนี้ย
เออตอนนี้นะ
กดเลือกยังไงนะ
เออ
กดกลับบ้านนะครับพี่ตรงโปรไฟล์พี่อ่ะมันจะมีซ้ายขวาให้เลือกอยู่ถ้ามันเต็ม
อ่าเนี่ย
อันนี้ได้เป็นร่างอะไรอะแดงปะ
คือ cooldown สีฟ้าอีก3 นาทีแต่สีแดงกลับบ้านปุ๊บกดได้เลยใช่ไหม
เออกดเปลี่ยนเลยก็ได้ถ้าจะเล่นกาจะเล่นสีแดงก็กดเลย อ่าเชียร์มังกร
ไม่เล่นอยู่แล้วเล่นแดงอยู่แล้ว มันต่างกันที่อะไรนะ
สีแดงกับสีฟ้าเหรอความสามารถอะ
อืม
ต่างเนอะต่างคนละขั้วเลยอะ
อ่าสีฟ้ามันคือเหมือนจะถ้าอะไรวะการเจอศัตรูครั้งแรกมันจะเปิดแรงเป็นพิเศษแต่ถ้าเรายืนนานๆแล้วผลนั้นจะไม่มีแล้ว
ไหนไหนใส่โล่ให้หน่อย
กับสีแดงก็คือ ไอความเสียหายที่เราทำได้ต่อแชมเปี้ยนอ่ะจะเป็นดูดเลือดหมดเลย feel เหมือน passive ของไอเนี่ยเอท็อกอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูโดน damage คนเดียวไอ้สัสเฮ้ยอย่าไปเล่นกับมันนะ อย่าไปเล่นกับ stack มันนะ
ไม่มีอันตีเหรอ
อุ้ยคีปตี
ไหนไหนฟังพี่นะ ไหนจะเล่นกับใครก็ได้แต่อย่าไปเล่นกับ
ผมไม่ตาย
stack วารัสนะ ไม่ดีนะ
บ่อยจนผมรู้แล้วว่าแม่งสามารถ one shot ได้ทุกคนบนโลก
เออ
แม้กระทั่ง
โอ้โหยีมาพอดีอะแซนแซนแซน
ต่อ ต่อให้เลือดมึงจะแบบขนาดไหนก็ตามอะ
ผมบอกเลยนะว่าต่อให้โชเกตตาเมื่อกี้แม่งจะน่ากลัวแค่ไหนเจอวาลัสฟูสแต็กก็คืออะไรเป็นอะไรที่ขี้
บัฟให้พี่หน่อยบัฟให้พี่หน่อย
มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดปะจะไม่ผิด
เอากำลังไปเอาบัฟคินเด็ดทิ้งแป๊บนึง
ถ้าระเบิดสวย เฮ้ยยาโอะรวยแล้วว่า
ผมอยากกินแต่ผมรู้สึกว่าการล็อกมันดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ยาโอะรวยรวยเกินไปแล้ว
อุ้ย11แอคเลยเหรอเร็วจังไว้สัตว์ แม่งเกมนี้แม่งคิวกันอย่างเดียวเลยเนี่ย
มันชอบมากลางไง
โอ้ทำไมไม่ skill เล็งเขาว่าเล็งกูทำเพี้ยอะไร อีกแล้ว ไอ้สัตว์ ulti มาดิพี่ อ๋อมันยังไม่เวล6
ได้ปะ โอ้โหไม่ได้เหรอตัวมันปอแปะมากเลยอะ มาสฮาตัวมันหน่อมแนมมากเลยว่ะ
ผมเอาลิฟต์
สู้
มันเป็นตัว
ไหวยังวะ
สู้ยากมาก
teamfight ไหว
ผมต้องดูก่อนดูสถานการณ์ก่อนว่าป่าเขาอยู่ไหน
ไว้กลางหายกลางหาย
ถ้าอ่ะ
กลางน่าจะไปล่างปะเฮ้ยไปบนด้วย ถอยนะถอยนะมันยังไม่ได้อันตีนะสมัย
อ๋ออันติมาจากไหนวะ
เออ
จริงๆเวลาเล่นเคนอ่ะถ้าใกล้ตาย ulti สิงใส่เลยก็ได้เดี๋ยวออกมามันก็เลือดทับเต็มเลย
ใช่ใช่ใช่ เลือดเต็มอะออกมาเลือดมันจะเต็มอะเกือบเกือบเต็มเลยอะ
อ๋อ เด้งไง
เด้งแบบเด้งน่าเกลียดคือแบบคือต่อให้มึงจะตัดเลือดแม่งแค่ไหนพอแม่งเข้าไปปุ๊บมันก็บอกประโยชน์ไอ้เหี้ย
ใช่
ไม่มีผล
ตัวมัน ตัวมันเลือดเด้งเยอะเกินตามธรรมชาติของมันอะ
รู้ได้ไงกูเอาลิฟต์ว่ามันมีวอร์ดแน่เลย
ต้องมีแหละมันไม่งั้นเดินไม่เดินตรงๆเลย
ใช่ น่าจะบอดตรงนี้มั้ง
โอ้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 
เบื่อ เบื่อยาโอะนี่แหละไม่ใช่เบื่ออะไรหรอก
กินเด็ดลง
ถอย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 
ล่อไว้ล่อไว้
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ไปเลยหนีเลย
กูเกลียด
สวย
skill สองของคามาที่เลือดเด้งว่ะ
อุ้ยเหี้ย
เลือดไปกูพี่เลือดเด้งเลือดผมเด้งปะโคตรเหี้ยเลย
เลื่อนมึงเด้งแต่กูตายอะไหนโอ
โทษ โทษทีว่ะโทษทีว่ะช่วยไว้ไม่ได้
้
เอ้ยเอามังกรนะมีมังกรมาเกิด
เฮ้ยกูดาว
ไหนมัวแต่ชื่นชมกับเลือดตัวเองอ่ะ
เลดเลดเลยเวทเลยเวทเลย เวทได้ปะ
จะปล่อยพี่ตายอ่ะ
พี่ผมกดของให้พี่แล้วพี่ทำอย่างกับตัวเหี้ยนี่มันฮิวเพื่อนได้ครับผมเอา skill สองฮิวเพื่อนได้ก็โอเค
ไปเอาไก่ทิ้งกันแป๊บนึง
พี่ก็แค่ล้อเล่นโอ้โห
เออรัก ดีไม่โดนล็อกอีกไง
เออพี่ก็แค่ล้อเล่นนะทำไมเราต้องจริงจังใส่พี่ด้วย
<laughs>
จริงจังใส่พี่นะ
มามึงมากับพี่ทำไมเนี่ยสุ
ผมเดินส่งเฉยๆผมไม่รู้จะทำ
อ๋อเดินมาส่งเป็นห่วงว่างั้นเถอะ
เออเป็นห่วงเนี้ยคิมิโนโตนิโกลินะ
ระมักรักเดินมาล็อกไอ้เหี้ยแตก
เออ skin คามัน skin สวยว่ะไอ้สัสกูไม่น่าซื้อรูในนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 
เออ ผมว่าเคนเนี่ยเหมาะกับการเล่นเล่นสนุก
เล่นโนเคนมันเล่นง่ายพื้นฐานดีแถมอีกอย่างตัวแม่งอะไร
ตัวมันน่าเกลียดจังวะไอ้เหี้ย
เองอย่าเพิ่งบอกว่าเล่นสนุกถ้าเองยังไม่ได้ลองร่างฟ้า อันนี้พูดจริง
สวยเอาดิ
อติอติแล้วพี่
อันติไม่มี
โอ้มันมีอันติทั้งคู่เลย ถอยถอย
อุ้ยเฮียสามตัว
จริงๆเวลห่างได้แหละปะที ยาสูบแม่งเกิดละ
มันเอา Quicksilver มาแก้ทางผม กูออกตัดเรื่องมาแก้ทางมึงก็ได้ครับ ได้ปะ
กลัวสโตอะไรอีก
เดี๋ยวมันจะทำตัวเดี๋ยวมันจะเข้ามาบวก โอ้นึกว่ามัน จะเอาด้วย
มังกรมังกร
มันต้องใส่หัวกูอยู่แล้วมันต้องอยู่แถวนี้แน่เลยเนี่ย
เอออย่างน้อยกูว่าดีกว่าคินเด็ดฝั่งนู้นวะ
เอาปะ มังกรปะ
เอาดิ
เอารีบก่อนมันสแต็กติดอยู่ โอเค
อุ้ยสิงไม่ได้คืออะไรวะ
ติดตันอยู่หรอมันพี่ต้องตีก่อนนะพี่ต้องตีโดนก่อนสักครั้งก่อนนะ
อ๋อ
ตายตาย ผมไม่ตาย ผมไม่รอดนะ
ทำไมสีมันเบาจังวะ
โอ้โห
ได้ปะ
สวยเหี้ย
อีกตัวได้ปะวะ
ไอ้ไอ้เหี้ยคินเดตโดนเดอะเวิลเข้าไปทีนึง <laughs> ร้องไอ้เหี้ย
ได้ปะ ตายนะ ขาป้อมเลยเนี่ย
เฮ้ยมันมีคนเท มา
ใครมาวะมาได้ยีมายีมายี
ตัวอะไรวะ เฮ้ยมันจะมาเอากู เอ้า
ถ้าไม่มีการ์ตูนเกาะค่ะว่ามันเล่นยาก
ไม่เอาถอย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 ตายหมดนะตายหมดนะเนี่ย
ถอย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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้มึง warp งี้เหรอ ถอยถอยอย่าเดินมาให้มันสไลด์นะ
วิ่ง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 สวย
เรียบร้อย
รอดอยู่รอดอยู่
เยอะกูบอกให้แต่
สวย
ได้ปะ
สวยครับ
โอ้ไม่ได้
เชนออกเดดแดนได้ปะออกได้ปะใช่ไหม
ดีเลยแหละเดนเดนอ่ะ
กำลังจะแนะนำให้พี่แกออกเดดแดนเนี่ย
จำเป็นเลยแหละ
จะได้ตาย
คอยเทพ
เน้นต่อเลยเหรอ
อืม
ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นได้เร็วมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ
อุ้ยแรงจัง
ถอยเลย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 
เล่นมาเซฟ
ไปดันกลางดีกว่าไหนมา
ถอยนะถอยนะ ตัวอะไรหายวะกินเด็ดปะ
อืมโอ้โหตอนนี้ตัวเหี้ยนี่ไม่น่ากลัวเลย
มันไม่มี stack ด้วยซ้ำตอนเนี้ยมันมีแต่ stack บ่าตัวมันเองนิ่งๆ stack คนมันไม่ได้ด้วยซ้ำนะเท่าที่เห็น เนี่ยมันล็อกหัว
ไม่กลับ กลับไหม
มันล็อกหัวเชนอีกแล้วอะเอาเชนไม่ได้เลย
กลับเลยกว่ากลับ
พี่ถอยมาก่อนไหม
ไหนไหนพี่ขอมีแค่เอโอสักชิ้นหนึ่งได้ปะ
มันเยอะเยอะ ได้ได้ได้
ไหนไหนมากับพี่หน่อยสแต็
กำลังจะออกเลย
ลบซีซีรักใช่ไหม
กสแต็ก ใช่ใช่ใช่
ไอ้ฝั่งมันซีซีเยอะอยู่อะเนี่ย สองตัว
โอ้โห
วิ่ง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 
เด้ง
เฮ้ยระวังระวังระวัง
มันโดนล็อกมันโดนล็อกสวย
สวย
แมวอกกัน
ได้ปะ
ล็อกได้อยู่
โอ้โหเรียบร้อย
เออโดนอะไรเผาเรื่อยๆวะไอ้เหี้ย
เองมันเป็น skill ใส่ support อะ
ไม่ตายวะ
โอ้โห ผมรีบอันติไปหน่อยวะ
ออกไอ้เนี่ย
ถ้าไม่งั้นมันตายแล้ว
กอนิเจอร์
ผมสู้สุผมสู้กับมันสวยแล้วแต่ผมพลาดตรงอันติเปิด
ไม่เป็นไร จริงๆถ้าเปิดนะต้องเล่นสายฟ้าแต่ว่าสายแดงทำมันไม่ได้นะ
สายแดงมันต้องค่อยๆตอด
เราเอาเรื่องความได้เปรียบในการดูดเลือดเป็นพิเศษเข้าตัวกัน
ฝั่งมันมีแต่เลือดนี่แหละ ไม่ต้องซีเรียล
ไม่ไม่ไม่โอ
เอ๊ะอยู่นี่ปะ
ไม่ ไม่เว้ยคือโอเมื่อกี้ถ้าเห็นเลือดโออะจะบอกว่าโอมันสู้ผมไม่ได้เลยมันมีของเด้งเลือดเฉย
เห็นแล้ว
ชิโบเด้งปะมันเลยอันนั้นอะ
ๆเออ
อันนี้มันออกมากันผมอย่างเดียว
อุ๊ย
อืม
<laughs> ผมออกมากันผมอย่างเดียว
อะไรอ่ะ
ลิฟต์เหรอ เหมือนจะเอาอยู่นะ โหตายตายไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปบวกกันแบบนั้นดิ เฮ้ยหลังเข้าอ่ะ
หลังเข้าหลังเข้าได้ปะ ผมไม่รอดว่ะ
โอ้โห อันตีอีก3 วิแท้
ตายไม่รอดนะ เอาป้อมเลยเอาป้อมเลย ได้คุ้มอยู่นะ ยังไงเราก็เกิดมากันทันอยู่แล้ว
ๆเดือดจังวะยังไม่ถึง20 นาที
ยาโซโอะ เปิด
เฮ้ยถอยถอยถอย
พี่เหมียวพี่เหมียวยาโซโอะหาย
เดี๋ยวตาย
เอาเหรอ
มังกรมังกร
เออว่ะมันโดนกูล็อกตายตรงนั้นนี่ว่ะ
อุ้ยมังกรมังกรทันปะ ทันปะ ทันปะสตันมันสตันมัน ไม่ทัน
มีคนเข้าหลัง
โอ้โห
สวย
เรื่องอะเอาดิเอาดิเอาดิ ได้ปะ
พี่ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยได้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  เออ
เอาป้อมดีกว่าเอาป้อมดีกว่า
ไปนะมันจะตายแล้วเนี่ย
ผมไม่เอาสแต็กคินเน็กดีกว่า
เฮียกูโดนเฮียอะไรแรงจังวะ
คาม่า โดนไอ้ วารัส
รักเหรอ โดนอย่างแรง
พี่เห็นอยู่ มันเล่นใส่ skill
แต่แกน่ะแรงไม่เท่าสายทีล้วนหรอกกูจะบอกให้
คือพี่อยากฆ่ามันมากนะ
เอ้า เดี๋ยว ผมสิงแล้วทำไมผมตายอ่ะ
ไม่มึงโดนมันยิงก่อนเนี่ย
โดนอย่างนี้
จังหวะที่กำลังเข้าไปอ่ะ
เออไม่ก็ พี่มันมีวัด
เฮ้ยอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ
ออส สกอร์คินเด็ดแม่งกลับสวนขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะดูดิ
มาม่าดิเด้งโคตรเฮียเลย
<laughs>
อืม
เหี้ยสงสารกินเด็ดวะ
ถ้าตัวถ้าตายเลยทำเด็ดตายด้วยอ่ะ
สงสารกินเด็ดไว้อะคนโง่ๆอยู่เฉยๆก็ตาย
ไม่แต่คริสติน่าคงไม่ได้เล่นขาเคนเหรอวะกูเพิ่งตัด
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งโคตรน่าสมเพช
กูก็ไม่เห็น
เอาเหรอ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  เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย <laughs>
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยถ่ายเลย
เฮ้ยมามาเออมามา
สวย สวยครับดันต่อได้ปะ
เหมือนยาโอจะเหมือนยาโอจะเริ่มแค้นทีมเรานิดๆนะ
เออ <chuckles> มันโกรธผมเว้ยว่าผมมันตีใส่มันบ่อยจัดเลยอะ
ไอ้เหี้ย
ได้ปะเฮ้ยได้อยู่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 
ผมล็อกกินได้นะถ้ามันก่อนที่ฆ่าผมมือ ผมว่าอยากจะเดินออกวงมาให้แต่ก็ออกวงไม่ได้
ถอยไปถอยไป
อุ้ยดูดิ แรงอยู่ถอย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 ด้วยกัน เดี๋ยวมันจะเกิดแล้วถอยดีกว่า
ได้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 ถอยมาถอยมา
ผมมีเงิน3,000แล้วยัดเข้
อะไรนะเวล 3,000
เออ เงิน
อ๋อเงิน
ไม่ได้เหรอ
โอ้ มัน
เวล3,000 เลือดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ส่วนนะระวังระวัง
ถอยเออถอยเลยครับถอยเออน้องเอ๋ย ถอยมา reset มังกรดีกว่าไหม มังกรนะจ๊ะ
รอมังกรดีกว่า
เออแตก แตกพ่าย สวย
อุ๊ย
อ้าว <laughs> เฮีย skill ปาดไม่ทัน
โอ้โหเรียบร้อยกูแตก
ไม่ได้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 ปะมันมีตินี่หว่า
เรียบร้อยมังกรเสีย
เออว่ะเดี๋ยวมังกรนะ
บอกแล้วว่าให้มามังกร
คามา คามา คามาต้องให้คามาโซโล่
ไม่ผมมาถอยแล้วแต่เห็นเพื่อนเข้าก็ต้องเข้า
อันติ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 ได้ปะ โอ้โหไม่ทัน เอ้ยป้อม สวย
โอ้โห
เดินล่อมาเดินล่อมา โอ้โห ไม่ได้
แต่เอากูเลยเหรอ
เอาแฟดเอา support เลยว่ะเกินไป เขาไม่ขี้งกเลยว่ะ
เกินเบอร์
เกินปุยมุ้ย
เอาบอลลอนไปมา <coughs> เราพลาด objective ไปเยอะแล้ว
เวลาถูกตามล่ากินเน็ตมันมองไม่เห็นใช่ไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
แค่ขึ้นมาถูกตามล่าใช่ไหมแต่โดนมันแรงแค่
มันจะ ไม่โดนไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มันแค่ขึ้นว่าถ้ามันฆ่าเองได้อะมันก็จะได้
เดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
stack คือที่มันขึ้นว่าล่าฆ่าหัวมันแค่ขึ้นให้ดูเฉยๆว่าเออมันกำลังจะฆ่าเอง ไม่ใช่มันกำลังจะฆ่ามันเล็งเองอยู่เฉย
พี่ผมมา พี่ผมออยเทมเฮียนี้มาให้พี่แล้ว
นี่มาบารอนมา
ๆโอเค
เอายีก่อนไหม โอ้
เออ
บอลลอนบอลลอนบอลลอน
มันเห็นนะ
พี่เหมียวผมมากับ item ชิ้นโปรดของพี่แล้ว
โอ้มันเห็น
<laughs> โอเคโอเค
มันมีบอร์ดเหรอวะเดี๋ยว เหมือนเราโดนล่อซื้อเลยวะ อันติอันติอันติสวย
ไหนไหนไหนเห็นปะ
ดูดิไม่ได้ เอ้ยไม่ตายเหรอวะ
อุ้ย โอ้โห
เอ้ยเอาดิเอาดิโอ้โหไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวอันติคิเดตมันทำให้บอลลอนอมตะด้วยเหรอวะ
เอ้า
เออ
มันบอกว่าแค่ฮีโร่อย่างเดียวนี่
ไม่มีไม่มีไม่มีบอกไม่ได้หมด
เอ๊ะบอก
คีปยังได้เลยคุณ
เฮียน่าเกลียดจังวะ
ทุกสรรพสิ่งอะจำเลยจะจำจะคำนี้ไว้เลยทุกสรรพสิ่งที่อยู่ในเที่ยนั่นอ่ะ
ไหนไหนไหน
เอ้ยถ้าเกิด
ไม่ว่าจะเป็นเอเลี่ยนหรือผีวอลวิกยังไงก็จะไม่ตายอะไรอยู่ในนั้น
เออว่ะน่าสนถ้าเอาคินเนตกดไปพร้อมกับโยลิกนี่คือแบบนรกแตกเลยนะเนี่ย
ถ้ายาโอมาไม่เอานะ
ไม่ได้โอบอะไม่เอาที่ไงคนเนี่ย
มีเหรอ
มีเหรอ ไม่มีมั้ง ไม่มี ถ้ามีมันคงไม่เดินมาตีคีปก่อนเลยแล้ว โคตรแรงเลยเนี่ย
<laughs> เลิกคุยอ่ะเลิกคุยนักอำเภอเพื่อเธอคนเดียวไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรสัก เดี๋ยวผมไอ้นี่มาเทให้ มาแค่นี้แล้วเอาไม่ได้
ตายตายตาย
กูบางทีกูก็สงสัยนะกูซื้อไม่ค่าเอลออกมากันให้พี่เหมียวหรือกูซื้อไม่ค่าเอลออกมาให้ตัวเองวะ
เออกูกำลังจะถามมึงเนี่ยมึงจะกันให้กูหรือมึงออกมากันเอง
กูไม่เคยเห็นพี่แกโดนตันเลยแต่กูเนี่ยแหละโดนแทนไอ้เหี้ย งงชิบมิคาเอลสรุปมีไว้ให้ใครวะ
เออต้องปัก
เป็นไงบ้างพี่เหมียวเอ้ยเป็นไงบ้างพี่
ปักแบบ
ได้อยู่
แชมเปี้ยนตัวนี้
toxic ไปหนึ่งที
เล่นได้ปะล่ะ